สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทของพีทาโกรัสกันนะครับ ซึ่งทฤษฎีบทกล่าวว่าสำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆกำลังสองของความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวด้านประกอบมุมฉากครับ ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับ เราจะพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยมทั้ง 4 รูปนะครับ เท่ากันหรือไม่ โดยการให้ A B Q R เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จะได้ว่าด้าน AB นะครับ จะเท่ากับด้าน BQ และมุม 2 นะครับ เท่ากับ 90 องศา ตรงนี้นะครับ ดังนั้น มุม 3 บวกมุม 1 นะครับ จะเท่ากับ 90 องศา เหตุผลก็คือ มุม 1 บวกมุม 2 บวกมุม 3 จะได้เท่ากับ 180 องศา ในเมื่อมุม 2 เท่ากับ 90 องศา มุม 1 บวกมุม 3 ก็เลยเท่ากับ 90 องศาครับ <coughs> และมุม 4 บวกมุม 1 นะครับ เท่ากับ 90 องศา เพราะฉะนั้น มุม 4 จะเท่ากับมุม 3 นี่นะครับ มุม 4 จะเท่ากับมุม 3 จากผลที่รูปสามเหลี่ยมเท่ากันนะครับ จะได้ว่ามุม 1 จะเท่ากับมุม 5 จึงสรุปได้ว่า สามเหลี่ยม A B C เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม B P Q นะครับ สองรูปนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ จะพิสูจน์ว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับ จาก พื้นที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัส DCPS นะครับ ก็คือรูปใหญ่ DCPS เท่ากับ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้นะครับ กับ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมสี่รูปนะครับ เท่ากับ พื้นที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัส A B Q R นะครับ บวกกับ พื้นที่ สามเหลี่ยมสี่รูป จะได้ พื้นที่ ของสี่เหลี่ยม DCPR นะครับ จะได้ว่า A บวก B ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ก็คือด้านคูณด้านนะครับ เท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยม จัตุรัส A B Q R นะครับ ก็คือ C กำลังสองบวกกับ สี่รูปของพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ ก็คือ 4 คูณเศษ1ส่วน2คูณฐานก็คือ A คูณ0ก็คือ B นะครับ จาก กำลังสองสมบูรณ์นะครับ เราจะได้ a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองบวกกับ 2ab นะครับ ซึ่งจะเห็นว่า 2ab เท่ากัน เราก็จะได้ a กำลังสอง บวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสอง จัดรูปสมการนะครับ จะได้ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ